บทสาธยายธรรมชุดพิเศษ เรื่อง สมณพราหมณวรรค มาตรฐานแห่งอริยบุคคล ตอนที่สาม อุปาทานและตัณหา เชื้อไฟที่หล่อเลี้ยงสังสารวัฏ ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย นิทานวรรค อภิสมัยสังยุต สมณพราหมณวรรค เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญา เป็นเครื่องแสวงหาความเป็นสมณะที่แท้จริงทุกท่าน จากการสาธยายธรรมในครั้งที่แล้ว เราได้รับทราบถึงการที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงให้เห็นว่า ชาติและภพคือบ่อเกิดแห่งทุกข์ที่สมณะพึงรู้แจ้ง ในวาระนี้ อาตมาจะขอนำพระสูตรที่สี่และห้าแห่งสมณพราหมณวรรค ซึ่งเป็นพระสูตรที่ทรงสาวหาเหตุปัจจัยให้ลึกลงไปอีกชั้นหนึ่ง คือ อุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่น และตัณหาคือความทะยานอยาก ขึ้นมาเป็นประเด็นในการวินิจฉัย มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ หัวใจของพระสูตรตอนนี้คือการชี้ให้เห็นถึงความสัมพันธ์ อันเป็นเหตุเป็นผลโดยตรง ระหว่างอุปาทานและตัณหา ว่าเป็นดั่งเชื้อไฟที่หล่อเลี้ยงกองทุกข์ในสังสารวัฏให้ลุกโชนอยู่เสมอ และการรู้แจ้งแทงตลอดในธรรมทั้งสองนี้ โดยเป็นอริยสัจสี่ คือมาตรฐานที่แท้จริงของความเป็นสมณะผู้ปรารถนาความดับสิ้นแห่งเชื้อไฟนั้น หนึ่ง การรู้แจ้งในอุปาทาน ในพระสูตรที่สี่ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสในทำนองเดียวกันกับพระสูตรที่แล้วว่า สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดก็ตาม ที่ไม่รู้จัก อุปาทานคือไม่รู้ว่า อุปาทานสี่ได้แก่ กามุปาทาน ทิฏฐุปาทาน ศีลพัตตุปาทาน และอัตตาวาทุปาทาน ล้วนเป็นทุกขสัจจะ เหตุเกิดแห่งอุปาทานคือไม่รู้ว่า ตัณหาเป็นสมุทัยสัจจะของอุปาทาน ความดับแห่งอุปาทานคือไม่รู้ว่า นิโรธสัจจะคือการดับไปของอุปาทานเพราะตัณหาดับ และหนทางแห่งความดับแห่งอุปาทาน คือไม่รู้ว่าอริยมรรคมีองค์แปดเป็นมรรคสัจจะที่นำไปสู่ความดับแห่งอุปาทาน สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นย่อมไม่ใช่สมณะที่แท้จริง และย่อมไม่สามารถบรรลุถึงประโยชน์แห่งความเป็นสมณะได้เลย ในทางตรงกันข้าม ผู้ที่รู้จักอุปาทานและอริยสัจสี่ที่เกี่ยวข้องกับอุปาทานโดยตลอดสาย ย่อมได้ชื่อว่าเป็นสมณะที่แท้จริง และสามารถบรรลุถึงประโยชน์แห่งความเป็นสมณะได้เช่นนั้น การแสดงธรรมเช่นนี้เป็นการชี้ให้เห็นถึงเหตุที่ทำให้เราต้องสร้างภพ และต้องไปเกิดนั้น ก็เพราะจิตของเรายังเต็มไปด้วยอุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งต่างๆว่าเป็นตัวเราของเราอย่างเหนียวแน่น ตราบใดที่ยังไม่สามารถสลัดความยึดมั่นนี้ออกไปได้ตราบนั้น ก็ยังคงต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไป สอง การรู้แจ้งในตัณหา ในพระสูตรที่ห้า พระองค์ก็ได้ทรงแสดงในทำนองเดียวกันอีกว่า สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดก็ตามที่ไม่รู้จัก ตัณหาคือไม่รู้ว่า ตัณหาสามได้แก่ กามตัณหา ภวตัณหา และวิภวตัณหา ล้วนเป็นทุกขสัจจะ เหตุเกิดแห่งตัณหาคือไม่รู้ว่า เวทนาเป็นสมุทัยสัจจะของตัณหา ความดับแห่งตัณหาคือไม่รู้ว่า นิโรธสัจจะคือการดับไปของตัณหา เพราะเวทนาดับ และหนทางแห่งความดับแห่งตัณหา คือไม่รู้ว่า อริยมรรคมีองค์แปด เป็นมรรคสัจจะที่นำไปสู่ความดับแห่งตัณหา สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น ย่อมไม่ใช่สมณะที่แท้จริง การแสดงธรรมเช่นนี้ เป็นการสาวหาเหตุปัจจัยให้ลึกลงไปถึงรากเหง้าของอุปาทานว่าแท้จริงแล้ว ความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวง นั้นมีจุดเริ่มต้นมาจากตัณหา คือความทะยานอยากอันไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง ตัณหานี้เองเป็นดั่งเชื้อไฟที่คอยจุดประกายให้อุปาทานลุกโชน และเผาผลาญสรรพสัตว์ให้เร่าร้อนอยู่ในกองทุกข์แห่งสังสารวัฏ ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรตอนนี้ คือการสอนให้เราเป็นผู้มีปัญญาในการเท่าทันกิเลสของตนเอง ขอให้เราจงหมั่นใช้สติพิจารณาให้เห็นว่า ความทุกข์ทั้งปวงที่เราประสบอยู่นั้น ล้วนมีรากเหง้ามาจากความอยากและความยึดมั่นในใจของเรานี่เอง เมื่อเราสามารถเห็นแจ้งในโทษภัยของธรรมทั้งสองนี้ได้แล้ว เราก็จะสามารถดำเนินไปบนหนทางที่ถูกต้อง เพื่อดับสิ้นซึ่งเชื้อเพลิงแห่งทุกข์นั้นได้อย่างแท้จริง แต่การจะดับตัณหาได้ จะต้องรู้แจ้งในเวทนา ซึ่งเป็นรากเหง้าที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก แต่การรู้แจ้งในเวทนานั้น จะมีความสำคัญและลึกซึ้งเพียงใด อาตมาจะได้นำมาสาธยายให้ฟังในตอนต่อไป เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้